ข้าถือกำเนิดเพื่อเป็นวีรบุรุษตอนที่ 6 บทที่ 6 แสงเพลิงหลังเงาเลือด ยามเย็นของวันเดินทาง ฟ้าครึ้มเหนือแนวป่า หมู่บ้านดงวิถีส่งกลุ่มเดินทางชุดเล็ก3คนออกไปทางประตูตะวันตก ลีเฉินหลง ไปอิง และสุเหวิน ขี่ม้าเรียงแถวฝ่าฝนปรอย ผ่านป่าเบญจพรรณแน่นทึบสู่ทางลาดหินโบราณ ซูเหวินพูดเสียงต่ำ เจ้าสองคนเคยออกนอกหมู่บ้านมากี่ครั้ง ลีเฉินหลง ตอบ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ไปอิง ยิ้ม เอ่ย ข้าเคย แต่ครั้งนั้นเป็นงานประลอง ไม่ใช่ภารกิจจริง ซูเหวินพยักหน้ากล่าว จงจำไว้ถ้าเห็นธงโลหิต หรือรอยผนึก3เส้นให้พวกเจ้าหนีให้เร็วที่สุด2 วันต่อมาหมู่บ้านเจียงอู หมู่บ้านกลางหุบเขาเงียบผิดปกติ ควันลอยคลุ้งจากบ้านไม้ครึ่งหนึ่งที่ถูกไฟไหม้ เสียงร้องไม่มีแม้แต่เสียงนก ไปอิงขมวดคิ้ว พูด กลิ่นไม่ยังใหม่ พวกเขาเพิ่งจากไปไม่นาน ลีเฉินหลงสำรวจพื้นดิน เอ่ยขึ้น มีรอยเท้าไม่ใช่ชาวบ้านแน่ มันหนักและลากเป็นเส้นเหมือนหามของ ซูเหวิน ร้องเรียก ศพอยู่ด้านเหนือ ตามข้ามา กลางลานบ้าน มีศพผู้เฒ่าและเด็ก3คนถูกวางเรียง สัญลักษณ์เลือดวาดเป็นวงกลมเหนือหน้าผาก เป็นเครื่องหมายเฉพาะขององค์กรชั่วร้าย คีตภาคี ลีเฉินหลง เอ่ยเสียงเย็นเยือก มันคือพวกนั้นฆาตกรของครอบครัวข้า ไปอิง เอ่ย เจ้ามั่นใจหรือไม่ ลีเฉินหลงกัดฟันพูด ตรานี้ข้าเคยเห็นกับตาตอนบ้านข้าโดนเผา ซูเหวิน กล่าว อย่าให้อารมณ์นำ เจ้ายังไม่พร้อมสู้ถ้าใจหวั่นไหว การปะทะครั้งแรกเงาสีเลือด ขณะค้นบ้านร้าง เสียงกรีดร้องของเด็กดังจากหุบเขาด้านหลัง ทั้งสามพุ่งไปตามเสียง พบชายชุดดำสวมหน้ากากโลหะ2คนกำลังฉุดเด็กสาวจากเบื้องหลังศาลาเก่า ชายหน้ากากเสียงห้วน พวกเจ้าคือพวกหมู่บ้านดงวิถี ฮึพวกเจ้ามาช้าไปหนึ่งก้าว ลีเฉินหลงชักกระบี่ ตะโกน ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้ ชายหน้ากากพูด งั้นเจ้าต้องฝ่าเงาโลหิตก่อน ทั้งสองฝ่าฝนเข้าปะทะทันที ซูเหวินเข้าปะทะกับคนหนึ่ง ขณะลีเฉินหลงกับไปอิงประสานกันเข้าหาอีกคนที่ถือมีดสองมือ เสียงกระบี่ฟาดใส่มีด เสียงเท้ากระทบโคลน และเสียงคำรามจากทั้งสองฝ่ายกึกก้องในหุบเขา ลีเฉินหลง ใช้เงาระลอกจิตฆ่าจังหวะก่อนกระแทกฝ่ามือเข้าด้านข้างขาของชายหน้ากากล้มลงข้างหนึ่ง แต่ยังดีดตัวกลับเร็วผิดมนุษย์ ไปอิงร้อง เขามีวิชาต้องห้ามเพราะร่างกายเขาผ่านการปรุงวิญญาณ จุดจบของศัตรูเงาในไฟ สุเหวินปะทะดูเดือดแล้วคว้าโซ่เหล็กกระชากอีกฝ่ายเข้ากองเพลิงจากบ้านที่ไม่ครึ่งหลังเงาชุดดำแผดเสียงกรีดร้องแล้วสลายเป็นเถ้าทันตา อีกคนพยายามหลบหนีขณะตัวเริ่มไม่ควันแต่เฉินหลงพุ่งตามแทงเข้ากลางหลังด้วยเสียงเย็นเยือก ลี่เฉินหลง พูด เพื่อครอบครัวข้า เลือดไหลอาบปลายดาบศัตรูล้มลงเงียบกริบเขาถอนหายใจแรงครั้งหนึ่งก่อนจะทรุดเข่าลง ไปอิงแต่ไหลเบาๆเอ่ย เจ้าทำได้ดี แต่เจ้าก็เริ่มเปลี่ยนไป ลี่เฉินหลงพูดเสียงแผ่ว ข้าไม่รู้ว่ามันคือดีหรือแค่ก้าวสู่ความมืดอีกขั้น เงาใหญ่เริ่มเคลื่อนไหว ใต้แสงจันทร์เบื้องบน ภายในหุบเขาลึกแห่งหนึ่ง ชายชุดคลุมสีเทาโลหะกำลังมองกองควันจากหมู่บ้านเจียงอู่ ชายลึกลับ กล่าว บุตรแห่งแสง เริ่มเคลื่อนไหวแล้วหรือ หญิงเสียงต่ำข้างกาย เอ่ย หนึ่งในคัมภีร์เก้าแห่งวิถี อาจอยู่กับเขา ชายลึกลับหัวเราะเย็น ฮือให้คนชุดแดงเตรียมเคลื่อนขั้นต่อไป คืนชีพวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ต้องเริ่มเร็วขึ้น ตอนต่อไป บทที่ 7 เงาแดงกับรอยจูบแรกในหุบเขา ขอบคุณที่ติดตามชม ข้าถือกำเนิดเพื่อเป็นวีรบุรุษ บายเพียงรัก